สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
โบวี่ ภูมิใจ บัวขาว หลังโพสต์ภาพข้อความแฮชแท็กทำไมต้องเกรงกลัว สืบเนื่องจากวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาทางด้านบัวขาวนักมวยชื่อดัง ได้โพสต์รูปภาพในช่วงเวลาที่ขณะขึ้นชก โดยมีข้อความระบุว่าทสถิตในดวงใจ ตราบนิรันดร์ 13 ตุลาคม 2563 เนื่องในโอกาสครบรอบ 4 ปีวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆ บัวขาวบัญชาเมฆ คณะผู้บริหาร และพนักงานน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ พร้อมทั้งคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ต่อว่า แฮชแท็กทำไมต้องเกรงกลัว ล่าสุดโบวี่อัฐมาก็ได้แชร์ข้อความข้างต้น พร้อมทั้งระบุแคปชั่นภูมิใจในตัวพี่บัวขาวว่า อาม่าอากงหนูหนีตายมาจากจีนมาพึ่งใบบุญในหลวงที่นี่ หนูเป็นคนจีนแท้ๆที่เกิดในเมืองไทย แต่ได้สิทธิ์และโอกาสเท่าเทียมผู้อื่น ไม่ต้องเป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกแบ่งแยก หนูซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพี่บัวขาวคะ หนูภูมิใจที่ประเทศนี้มีผู้กล้าที่มีจิตสำนึกและความกตัญญูเป็นที่ตั้ง แฮชแท็กทำไมต้องเกรงกลัวนั่นเอง